สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำตัวระบบนะครับ ระบบนี้ครับก็จะเป็นระบบขายทะเบียนอ่าสวยนะครับ หรือว่าทะเบียนประมูลสำหรับคนที่สนใจอ่าจ้างเขียนเว็บเขียนโปรแกรมนะครับ หรือว่าอยากจะซื้อโค้ดซื้อระบบ หรือว่าอยากจะเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรมนะครับ ก็สามารถ add Line แอดใต้คลิปมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับระบบนี้นะครับก็ก็จะเป็นระบบขายทะเบียนสวยหรือว่าทะเบียนประมูลนะครับ หรือว่าพวกเลขเบิ้ลเลขหาบเลขเรียงเลขสองหลักสามหลักนะครับ หรือทะเบียนที่มีมูลค่าต่างๆนะครับ เว็บไซต์เนี่ยก็ทำงานง่ายๆนะครับ แล้วก็ดูง่ายนะครับแล้วก็สวยๆนะครับนี่ครับก็แยกประเภทได้นะครับว่าเป็นกี่หลักสองหลักสามหลักนะครับ นี่แบบนี้เลย เสร็จแล้วพอคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นนะครับรายละเอียดการติดต่อนะครับ นี่ทำงานง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยากครับ พอเราเลือกหมวดครับ มันก็จะวิ่งไปตามหมวด เลขไหนขายไปแล้วครับ ก็จะเห็นว่าขายไปแล้วนะครับ ขึ้นอย่างนี้ ถ้าเลขไหนจองแล้วก็ขึ้นว่าจองแล้วนะครับ แล้วก็สามารถ search ได้ครับสมมติว่าผม search สามสามไป เห็นไหมครับก็จะขึ้นเลขสามสามขึ้นมานะครับ สมมติว่าผมหาเลขแปดแปดแปดกดค้นหาปุ๊บก็เห็นแปดแปดแปดขึ้นมาคราวนี้มาดูตัวหลังบ้านดีกว่าครับว่า add ทะเบียนเพิ่มได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง add ให้ดูตรงเลขสองหลักแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่ระบบหลังบ้านเข้ามานะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นหมวดหมู่นะครับ เราสามารถเพิ่มหมวดหมู่ได้ครับว่า เลขทะเบียนสวย เลขทะเบียนมูลค่าสูง หรือเลขอะไรแบบนี้ครับ สามารถเพิ่มหมวดหมู่เองได้ ต่อมาจะเป็นแบบป้ายครับ เช่นตัวหนังสือสีเขียวกรอบดำเห็นไหมครับว่า เห็นไหมครับว่าตรงนี้มันแต่งได้เห็นไหมครับกรอบอะสีดำแล้วก็แล้วก็เลขนะสีดำอันนี้กรอบสีแดงเลขสีเขียวเห็นไหมครับว่าเราสามารถแต่งได้นะครับ แบบป้ายนี่ตรงนี้ครับเราก็สามารถมาทำแบบป้ายได้ครับ นี่ตรงนี้เลยเช่นเราเพิ่มใหม่ครับ เป็นแบบกรอบเขียว ตัวหนังสือแดงนี่ครับเป็นคำว่าเลือกสีเลยครับอ่าเช่นตัวหนังสือสีแดงถูกไหมครับ แล้วก็กรอบเขียว กดบันทึกครับ เราได้แบบป้ายมาครับก็คือกรอบเขียวหนังสือแดง ต่อมาครับมาที่ทะเบียนครับ มาเพิ่มทะเบียนใหม่ เราจะแบบไหนครับ แบบมีลายกราฟิกหรือว่าแบบสีขาวนะครับสมมติว่าผมเอาแบบลายกราฟิกแล้วกัน เลือกหมวดครับเป็นเลขสองหลัก แบบป้ายคือกรอบเขียวหนังสือแดงทะเบียนถือว่าเป็น เอฟ เอฟ เก้าเก้า นะครับ ราคา แล้วก็กดบันทึกเข้าไปครับ เห็นมันก็จะเข้ามาครับว่า เอฟ เอฟ เก้าเก้า ราคานี้นะครับ คราวนี้ไปดูที่หน้าบ้านนะครับ กด เอฟ ห้า นะครับ refresh เห็นไหมครับขึ้นมาครับ เอฟ เอฟ เก้าเก้า ครับ กรอบสีเขียว ตัวหนังสือสีแดง เห็นไหมครับ ตรงนี้จะขึ้นมาว่ายังไม่ได้ขายยังไม่ทำอะไรถูกไหมครับ โชว์เฉยๆ พอมาที่หลังบ้านเนี่ย เห็นไหมครับ จะขึ้นว่าจอง เห็นไหมครับ เราก็คลิกเลยคำว่าจอง ไอ เอ เอฟ เก้าเก้า เมื่อกี้ครับ เรา search จากตรงนี้ก็ได้ครับ กด search ถ้ามันทะเบียนมันเยอะมาก เห็นไหมครับ มันขึ้นคำว่าจองขึ้นมาครับ สถานะคือจอง พอเรามาที่หน้าบ้านครับ กด refresh ที่หน้าบ้าน เห็นไหมครับว่า มันก็กลายเป็นจองนะครับ ผมเรียกแบบนี้ครับ ก็คือขายแล้วอยู่หลังสุด รองจากขายแล้วเนี่ยคือจองแล้วนะครับ สมมติว่าทะเบียนที่จองแล้วเนี่ยขายแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่อีกครั้งหนึ่งครับ มันก็จะเป็นขายแล้วนะครับ เปลี่ยนจากจองจะเป็นขายแล้วครับ กดอีกครั้งหนึ่ง มันจะมียกเลิกจอง ยกเลิก ยกเลิกจองแล้วขายแล้ว สมมติว่าขายแล้ว ที่หน้าเว็บนะครับ จากจองแล้วเนี่ย กด เอฟ ห้า หนึ่งครั้งครับ กลายเป็นขายแล้วนะครับ แค่นี้เองครับ ตัวระบบทำงานง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้เลยสำหรับระบบทะเบียนสวย ทะเบียนประมูลนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรม อยากซื้อระบบนะครับ อยากจ้างอยากจ้างนะครับงานนะครับ ก็ add ไลน์ add ตั้งคลิปมาได้เลยครับ